แผงอะมอฟัสครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าวัตต์ ใช้ต่อขนานกัน ห้าแผง กับมอเตอร์มหัศจรรย์ ลากปั๊มเพลาลอย ขนาดสองนิ้ว แดดตอนนี้ประมาณ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเวลา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา มอเตอร์มหัศจรรย์ทำงานปกติครับ ดูดน้ำลึกประมาณ สี่เมตรครับ ดูดดูดจากสระ เพื่อขึ้นมาใช้ในภาคการเกษตร ภาคการเกษตรปลูก แตงกวา ปลูกผักสวนครัว ใช้พลังงานฟรีครับ มาดูน้ำที่ไหลกันครับ น้ำที่ไหลก็จะได้ประมาณนี้ครับ แดดมาน้ำไหล แดดไม่มีน้ำก็ไม่ไหลกันนะครับ ปั๊มสองนิ้ว ไหลแรงพอสมควรครับไหลเต็มท่อครับ กับแผงอะมอฟัส สนใจติดต่อได้ครับ ศูนย์ หก สอง แปด เก้า หก ห้า แปด หก ศูนย์ ครับ ราคาไม่แพงครับ กับแผงอะมอฟัสห้าแผง ต่อตรง ไม่ผ่านอะไรทั้งสิ้นครับต่อตรงเลยขนานกันห้าแผง ต่อมาเข้าเบเกอร์แล้วก็เข้าปั๊มเลย ทำงานปกติครับ ดูดน้ำขึ้นครับ ครับขอบคุณครับ